กราบสวัสดีนะครับผม พี่น้องที่เขามาเบิงคลิปทางช่องมื้อนี้นะครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังหางัวนะครับ ไปไว้ได้กินหญ้านะครับช่วงนี้หญ้าหลายนะครับใบเขาก็หลาย มื้อนี้ทางบุญชนกฟาร์มก็มีงัวนะครับ มาแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ อ่างัวแม่ลูกสองโคมแล้วก็แม่สาวตัวหนึ่งนะครับ ผม ก็สิเปิดราคาแบบเล่หลังให้พี่ให้น้องนะครับ ผู้อยากได้ไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อนะครับ ผมเขาเรื่องเลยนะครับ อ่าโคมแรกนะครับ เป็นแม่ลูกเมียนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้านะครับโค้งใหญ่ๆอ้วนนะครับบ่ขาดน้ำเลี้ยงตัวนี้ ลูกประมาณบ่เกินตัวที่สามนะครับ ลูกสาวสี่ห้าเดือนนะครับใจลูกงามงามครับเบิ่งสีผิวมัน นี่นะครับ เบิ่งครับใจลูกเนื้อหนังดีคักนะครับ ผม โคมนี่นะครับ เอาไปเลยสองหมื่นเจ็ดพันนะครับสองหมื่นเจ็ดพัน อ่าสองหมื่นเจ็ดพันนะครับผม โคมต่อไปนะครับ เป็นแม่ลูกเมียกันลูกตัวที่สองนะครับ โคมนี่เป็นแม่แดงลูกขาวนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบสองนะครับ ผมจ่ายลูกงามๆนะครับ เบิ่งลูกสาวเดือนกว่านะครับ เดือนกว่า สิเข้าสองเดือนนี่แหละครับ ผม อ่า โคมนี่นะครับ ผมเอาไปเลยสองหมื่นสามพันนะครับสองหมื่นสามพัน พร้อมส่งฟรีสองร้อยโลนะครับ ทุกตัวส่งฟรีสองร้อยโลนะครับ ไกลกว่านั้นคันบ่ไกลกันหลายกะ บ่เพิ่มนะครับบ่เพิ่มเอายืนราคาให้ท่านนะครับ อุ่มน้ำมันนิดอุ่มน้ำมันหน่อยนะครับบ่มีปัญหาคันไกลกว่านั้นเขาก็ส่งนะครับกะสิมีตกลงค่าน้ำมันน้ำมันกันซอยกันนะครับ ผม โทรมาได้นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าพิกัดฟาร์มนะครับตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือนะครับหรืออยากยกนะครับ ยกก็สิเป็นงัวราคาถือขึ้นมานะครับขันยกเอาไปเลยครับสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับผม ได้งัวแม่ลูก เมียสองโคมนะครับสี่หมื่นเจ็ดพัน เอาไปกินหญ้าได้นะครับร้อยเลี้ยงนะครับ ผม ร้อยเลี้ยงจับจูงได้บายได้ผูกได้นะครับบ่มีของเสียกนะครับ นะครับ ลูกสาวงามครับ เมียโตใจลูกงามๆนะครับผม อืม ย้ำอีกครั้งนะครับ โคมแดงนี่สองหมื่นสามนะครับ โคมขาวนี่สองหมื่นเจ็ดนะครับ ผม ขันยกเอาไปเลยครับสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับสี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับงัวแม่สาวอายุสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนะครับ เป็นสาวสิบไก่ผสมอะครับโบดยางดีนะครับ เครื่องดำ ไผอยากได้พอใดครับมองไว้เลยครับงัวเครื่องดำเนี่ย เอาไปใส่พอใดมันก็สิได้พอนั่นแหละครับ ผม อ่าสาวนี่สูงร้อยสามสิบห้านะครับ สูงร้อยสามห้าอนาคตยังไปได้อีกไกลนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปเลยครับหนึ่งหมื่นหกพันนะครับหนึ่งหมื่นหกพัน หรือสิยกหมดนี่นะครับ เอาไปเลยครับหกหมื่นนะครับหกหมื่นต้นทวน พร้อมส่งนะครับผม อ่า สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะครับ เบิ้งคลิปดีๆนะครับ ผมเบิ้งคลิปดีๆ ผมทายค่อนข้างที่จะละเอียดให้อยู่นะครับ ราคาก็บอกชัดเจนนะครับ ผมประกันตำหนิให้ทุกแนวด้วยครับ ผมขาถกขาถอนสวงสุด หางดอกนะครับเขาประกันให้ ประกันให้นะครับ ซื้อไป บ่ต้องย่านนะครับเฮา ประกันให้ทุกแนวนะครับ มีปัญหาเฮาเคลมให้นะครับ อ่า ประกันหลังการซื้อขายสิบห้ามือนะครับ ผม บ่มีปัญหา เบิ้งดีๆนะครับ เบิ้งดีๆแล้วก็ปรึกษากันตกลงกันดีๆนะครับ ผู้ซื้อผู้สิเลี้ยงนะครับ ผมซื้อไปยังไม่มีปัญหานะครับ ทางเฮาเป็น งัว เก็บเงินปลายทางนะครับบ่มีมัดจำใดทั้งสิ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้อง เอ่อคิดยากว่าสิบ่ได้งัวนะครับ เสียเงินแล้วบ่ได้งัวได้งัวแน่นอนครับก่อนจ่าย ปรึกษากันดีนะครับ เพราะว่าเฮาบ่มัดจำยามงัวขึ้นรถขึ้นลาไปแล้วมันมีค่าน้ำมูกน้ำมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ขอให้เห็นใจนำนะครับ อ่า กะมื้อนี้มือหมาของผู้ใดหลายๆคนนะครับ ผมมือหมาของผู้ใดหลายคนกะ คันโชคหมานกะมาอุดหนุนได้นะครับงัวจากฟาร์มบุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ ผม งัวดีบ่มีตำหนิครับ ข้อมูลทุกอย่างเป็นความจริงนะครับถ่ายสดๆบ่มีตัดต่อบ่มีอัด มาตัดใส่ตะหม่องดีๆนะครับ ผม ทุกคลิปที่เฮาลงขายไปหม่องดีก็บอกหม่องบ่ดีก็บอกทุกแนวนะครับบ่มีการปิดบังนะครับ ไปหาลูกค้าแล้ว ตามนี้แน่นอนครับ ผมกะมื้อนี้ก็ฝากซ้ำนี้นะครับ ผม สนใจสนใจก็โทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับ ผม อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ฝากซ้ำนี้ครับกราบสวัสดีครับ